ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเป็นพนักงานกะดึกเซเว่นกันนะครับ มาดูกันว่าผมกับเพื่อนเนี่ยจะเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า Let's go The Gas Station Experience ประสบการณ์ปั๊มน้ำมัน
ค้าง
เอ้ามึงอยู่นี่เหรอเชื่อเกิดคนละที่ เฮ้ย เสียงอะไร
Breaking news, within the last hour over 7 people have been reported missing.
มีลูกค้ามา
There has been reported sightings of alien-like creatures popping up around the city.
แป๊บนึง
We advise everyone to stay inside and be safe.
เอาเราเป็นแคชเชียร์เห รอ
นี่ลูกค้าเนี่ยทำอะไรเนี่ยลูกค้า เอาอะไรครับ
ไอ้ลูกค้ามึงหน้าหล่อจังวะไอ้หนุ่ม
<laughs> ลูกค้าน่าหรอเฮ้ยคุยได้ด้วยเหรอ
เออ หน้าเหมือนเพื่อนกูเลย
ช่วยลูกค้าสมัครสมาชิกอย่างนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
Jump scare everyone <laughs>
หืมไอ้เหี้ยแล้วเราก็มาเป็นพนักงาน
ใช่เฮ้ยลูกค้าใหม่มา
โอ้โห
ไอ้บอยตัวมึงสูงอย่างวะ
มึงจะตัวเตี้ย
ไอ้ตัวมึงโคตรสูงอะเฮ้ย ลูกค้าหน้าหล่อเหมือนเดิมเลย พี่น้องกันไหมเนี่ย มาด้วยกันแน่เลย
กูเริ่มกลัวลูกขาวอ่ะ
จะไปกลัวอะไร แค่ตัวเหลี่ยมๆแค่นี้เอง
ครับ ผม
The gas here is so cheap.
ได้ครับเดี๋ยวเช็คบิลให้ครับผมจะเก็บจ่าย
I hope I don't run into any of them aliens.
โอ้ ดีมากว่ะ
เออ good job
ได้รับคำชมด้วย
เออชิวอ่ะ
ข้างหลังเป็นรูป UFO เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้จุ๊ก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงน้อยเมื่อกี้คืออะไรวะ
เออ
ยังไงก็ตาม
อันนี้เอาเว้ย
ให้เรา
ที่ต้องสะพายของ
เอาของมาเติม เอาของมาเติมที่เชลฟ์เว้ย 3 อัน เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย <laughs> ตกใจหมดเลยไอ้สัตว์
แม่
ไอ้เหี้ยเอ้ย ประตูมันเป็นหาอะไรวะเนี่ย บอยมึง เมื่อกี้มึงเห็นปะ
เออกูเออเห็นดิเหี้ยเอเลี่ยนเสียงละ
<laughs> ต้องเอา
ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ใช่ผี
ของมาเติมใช่ไหม
เอเลี่ยน upcoming
เฮ้ยตรงนี้มี
เฮ้ย ไอ้จ๊อกมึงอยู่ไหนอะ
โต๊ะอะไรด้วย โต๊ะผู้จัดการ กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ ทำไมอะ
แฮมเมอร์ตรงนี้
เฮ้ย ออกหลังร้านได้ด้วยเหรอ
แป๊บนึงนะขอเบาเสียงก่อน
ออกไม่ได้ล็อก
อะ
ภารกิจตอนนี้ของเราคือเติมของ
เอา supply ไปเติม
ใช่ อย่าอู้ครับ อย่าอู้ หลับไหนอะเนี่ย
มึงอะโอ้โหเหี้ย
เฮ้ย ลูกค้าใหม่มา เฮ้ย
เอ
เอ๊ะ หน้าหล่อเหมือนเดิมเลยว่ะ แต่ลูกค้าวิ่งไม่เหมือนเดิมนะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอย
ปวดขาปวดขา
เฮ้ย ลูกค้าไปไหนบอย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
มึงจะขโมยคุยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอาเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยอ๋อ เข้าห้องน้ำ อ๋อ
เข้าด้วยดิ
<laughs> คิดตัง คิดตัง สมัครสมาชิก
I hope I don't run into any of them aliens.
เออ เจอกันเพื่อน
เฮ้ ร้านเนาะ ช่วยกันกวาด
โอ้ยกูรู้สึกว่ากูกวาดแล้วกูก็กลัวไปแล้วนะ
มันจะกลัวอะไร มันไม่มีหรอกผีอะ
ทำไมเราต้องมาทำความสะอาดที่เดียวกันด้วย
<laughs> อูหน้าร้านเลย หมดแล้วหมดแล้ว รอลูกค้าคนต่อไปมา
เฮ้ย
เฮ้ยมีโทรศัพท์เข้า
โทรศัพท์โทรศัพท์
ใครโทรมาที่ปั๊มน้ำมันดึกดึกดึกดื่นขนาดนี้วะเนี่ย บอกให้เราไปตอบโทรศัพท์ เฮีย
ใครจะรับ
ว่าหัวหน้าโทรมาวะมึงรับดีกว่ามึงรับดีกว่า
ใครจะรับ ไอ้เหี้ยกูโคตรหลอนเสียงโทรศัพท์เหี้ยนี่
<laughs> เฮ้ยตั้งแต่ Five Nights at Freddy's ละ
เลยอะเพื่อนตอนนี้กูกดออกทันปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูชวนมันแล้วมันก็ต้องอยู่โอ้
กลับไปนอนก็ดีแล้ว เหี้ยกูตกใจไอ้เหี้ย
เสียงโทรศัพท์ที่คุ้นเคย
ไอ้เหี้ยแล้วเอาตัวรอดที่หมายถึงคือยังไงคือวิ่งหนีเหรอหรือ
ไม่แน่ใจโอ้โห
เชี่ย
กูเกลียดมันเลย ไม่เห็นมีใครตอบมีเสียงช็อตที่เฮ้ย
กูมีเซนส์กูบอกว่า มันจะมา
มันอยู่ที่นี่ พวกมันอยู่ที่นี่ในโทรศัพท์มันบอกงั้นนะมันบอกให้เราไม่ว่ายังไงก็ตามให้คุณอยู่ข้างในนั้นเข้าไว้ อย่าเชื่อรัฐบาลเดี๋ยวนะ นี่คุณหมายถึงยังไงเนี่ย อ้าววางสายเลย ใครได้ยินเสียงบ้านั้นบ้างเมื่อกี้มันพูดกันนะเสียง อะไรอะ
Go to next TV the register ไปไปดูทีวี
โอเค เฮ้ย
เชี่ย
เย็ดแม่ กู <laughs> ตกใจ
กูเหรอเลยกูเดินมาคนแรกอะไปเลยอะ
ไอ้เหี้ย สองรอบแล้วไอ้ เวน
Breaking news
อุ้ยดูข่าวเหรอ ข่าวด่วน โอเค
สวัสดีครับคุณศรีสุภาธรรมบุตร
Emergency broadcast. The government has just announced that the videos of a UFO flying around the country is just a hoax.
รัฐบาลเพิ่งประกาศว่า คลิป UFO ที่ปล่อยออกมานั้นเป็น เพียงข้อมูลเท็จ
They warned that everyone stays inside, and to report anyone who spreads misinformation regarding the matter to them.
ขอให้ทุกคนอยู่ในที่ปลอดภัยและช่วยกันส่งข้อมูล ของคนร้ายที่ปล่อยข้อมูล เท็จ ให้กับรัฐบาล แค่นั้นเลย
มันน่าจะแบบว่า ปิดข่าววะ
น่าจะปิดข่าวอะ
เออแล้วเราก็โชคดีไงมาทำงานกะคืน
อุ้ยนายที่สอง
คืนที่สอง
โอ้โห
เหี้ย
มีหลายคืนด้วย
ทำไมกูรู้สึกแปลกๆวะ
โอ้โห สวัสดีเพื่อน
เป็นกูเห็นข่าวงี้กูก็ไม่มาทำงานแล้วไอ้เหี้ย
ลูกค้ามาแล้วอ่ะ ไอ้เชี่ยพวกมึงดูข่าวมึงไม่กลัวเอเลี่ยนเหรอวะ <laughs> เมื่อกี้
เออ จ๊อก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 
ฮะ อะไร
ห้องน้ำห้องน้ำ
เฮ้ยห้องน้ำปิดแล้ว
อะไรเนี่ยมีโน้ตเขียนด้วยอะ
อ๋อระวังลื่นมันบอกพื้นเปียกระวังลื่น ไอ้บอยไปคิดตังค์ให้ลูกค้าก่อนเว้ย เอามาแล้วครับ ใจเย็นเด้อ
พี่ระวังด้วยเด้อเดี๋ยวนี้เอเลี่ยนมาเยอะ
โอเคหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาซุ้งวงอิลีวง
ทีนี้เขากินเลโก้กันเหรอวะ
ครู
โล อุ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยไอ้บอยลูกค้าผู้หญิงคนแรกปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ อ๋อเหรอครับคุณลูกค้าครับเอาอะไรเหรอ
<laughs>
มึงก็มีตัวอะไรอยู่ข้างในปะ อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีบอยมี
กูบอกแล้วว่ามันมี
หนูเหรอ
<laughs> กูถึงให้มึงเปิด
มันบอกให้เราฆ่าหนู8ตัวเพื่อน ไม่มีเวลามากสำหรับการเอาขยะไปทิ้งในวันนี้ ต้องออกทางนี้ปะเนี่ยใช่ว่าทางออก
นี่ทางนี้ทางนี้
โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยใครจะไปก็ไปเถอะไปด้วยกัน ไปดิ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เออ
เออ
โอ้โหเสียง
ไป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 กูว่า
เฮ้ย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  ไปละ <laughs> โอ้โหเสียงโคตรดังอะ
ดังจริง
มึงทำอะไรเพื่อน
อะไรอ่ะ What is that เสือกสงสัยอีก
ไอ้เหี้ยต้องออกไปดูอีกเหรอ โอ้โหเหี้ยมีตู้ไฟด้วย <laughs> มึงว่ามันจะมีโอกาสไฟดับปะ
เออ 100%
แล้วมันใช่หน้าที่ของเราปะเนี่ย <laughs> ที่ต้องไปดู
เออไอ้เหี้ยกูมาขายของไอ้เหี้ย
คือ มันมืดด้วย
นี่ไง
เชี่ยโอ้โหยานโอกาศ <laughs> ว้าว
อุ้ย
เย็ด <laughs>
เหี้ย เอ้า มึงมาอย่างงี้มึงอย่ามาเลยไอ้เหี้ยไหนไอ้สัตว์กูจะกระทืบยานมึงด้วยเนี่ยอยู่ไหน
เฮ้ย นี่ตรงนี้ตรงนี้
เหี้ย
ได้ปะ เห็นได้เลย
เออ
ว่ากูต้องมาจิ้มว้าวเอาอีกแล้ว
เนี่ยคืออะไร กูไม่กลัวมึงแล้วไอ้เหี้ยมาดิ
เฮ้ยมันบอกให้เราหนี ไปข้างใน
อ้าวหนีดิไอ้เหี้ยชิปวิ่งได้ปะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยกลับทางไหนอะ
ไม่รู้
กลับทางไหนอะ
เรามาตามมึง <laughs> เรามาตามมึง
ฮะเฮ้ยกูติดว้าว
จุ๊บ จุ๊บไปทางไหนวะเอากูติด
ไอ้บอย เฮ้ยเฮ้ยเอาเงียบแล้ว
อ้าว
ว่า อะไรอย่างงี้เลย
มาดิเหี้ยมันก็ไม่ได้เก่งต้องตีนะหรอกไอ้สัตว์เดี๋ยวเรากูวิเคราะห์ก่อนเดี๋ยวมึง
เอาจริงปะมุกหลอกมันโง่มากเลยนะเว้ยแต่กูตกใจ
เออตกใจเสียงไอ้เหี้ย
รับโทรศัพท์
โอ้ย
ใครครับเนี่ย
ใครครับ กูรู้สึกว่าไม่ดีละ
เฮ้ย แค่ฟังเท่านั้นมันบอกให้เราฟังเท่านั้นเฮ้หมายความว่าไงแกออกไปข้างนอกนั่นแล้วมันเห็นแกเข้าแล้ว ตอนนี้รัฐบาลต้องการคุยกับพวกแก อะไรที่คุณทำ มันต้องเชื่อฟังพวกเขา
เรา
มันจะนำมาสู่จุดจบ
เพิ่งพูดไป
โทรศัพท์ วางสายพร้อมกับไฟดับโอ้โห power เปิดเบเกอร์ ข้างนอกอีกแล้ว
อย่ากลัวดิ เหี้ย
มึงอยากจะหลอกก็มาเลยเฮ้ย
ดูทางให้กูด้วยนะ
กูดูอยู่เพื่อนมึงกดซ่อมดิ เฮ้ย ยังหลอกซ้อม
ไอ้จอกไอ้เหี้ย กูไม่เคยคิดจะด่ามึงเลยนะแต่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่มันเหี้ยจริง
<laughs>
ว่าเจอหลังซ่อมเสร็จเชื่อกูปะ
เออเป็นไปได้ เรียบร้อย โอ้นั่นไง
อ่ะ กูไม่กลัวละไอ้เหี้ย
มึงใช้มุกเดิมเป๊ะใช้มุกเดิมเป๊ะ
ไปซ่อมมันเถอะไอ้เหี้ยแวบไปแวบมาแม่งเป็น Enderman ไงไอ้เหี้ย
เหมือนอยู่นะ ไอ้เชี่ยที่โทรมาอีกแล้ว ใครโทรกลับมาอีกแล้วเนี่ย รัฐบาลเหรอ หวัดดี
ฮัลโหล
นี่คือ agent เอเลี่ยน มีคนส่งเรื่องเข้ามาถึง UFO ที่บินจากท้องฟ้า แล้วก็มาตกแถวที่นั้น บอยเพื่อน คุณเห็นอะไรผิดปกติไหมในที่แถวนั้น
กูเห็นเป็นลำอ่ะ
<laughs> บอกความจริงไปว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าบอกว่าไม่เห็นเอเลี่ยนอะไรทั้งนั้น
นี่ตรงนี้ด้วย
มึงว่าเราตอบซ้ายหรือขวาดีวะ บอกความจริงกับ
บอกว่าเห็นดีกว่าวะพูดความจริงเอ้ยแต่มันบอกว่าอย่าเชื่อรัฐบาล
นั่นน่ะดิ
แต่บอกความจริงไปก็ได้ไม่รู้ว่ะมึงคิดว่าไงอ่ะ
ถ้า
เอางี้วิ่งแข่งดีกว่าใครนี่มาตรงนี้มาสุดตรงนี้
ได้ ถ
ใครไปถึงนู่นก่อนก็เอา
้
เลือกฝั่งนี้
ากูถึงก่อนกูซ้าย
มึงกูบอกความจริง
ถ้ามึงถึงก่อนขวาใช่ไหม
โอเค
ฮะ
นับดิ
1 2 3รับอ้าว ไปถึงไหนอะ
<laughs> ไม่รู้กูว่าบอกความจริงไปเถอะ
<laughs> เฮ้ยแต่มันบอกว่าอย่าเชื่อรัฐบาล
หรือเปล่าวะไม่รู้อะจ๊อบ เออ
ไอ้ใครสักคนหนึ่งอะมัน
แต่เอเจนต์มันเป็นรัฐบาลเหรอ
เฮ้ยแต่กูว่าไอ้ชายที่มันบอกว่าอย่าไปเชื่อรัฐบาลอะกูว่าน่าจะเป็นคนที่แบบเชื่อถือได้นะเว้ยตอนจบเรื่องเขาน่าจะเป็นคนดี
เชื่อถือได้แม้กระทั่งคนที่เราไม่เคยคุยเนี่ยนะ เอ้ยแต่มันก็บอก ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่เลย
เฮ้ยลองโกหกไหมลองโกหกไหมโกหกเถอะ
กู มาที่อะ
ไปโอเค กูกดแล้วนะ
อ่ะ
เอ้ยว่าเราคิดใหม่ดีกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs> ไอ้เหี้ยเราต้องมานั่งเก็บมันจะมี bad end กับ good end หรือเปล่าไอ้เหี้ย
นั่นน่ะดิ เอเลี่ยนเอเลี่ยนเหรอไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละข้างนอกนั่นน่ะแถวนั้นเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติ
เอเลี่ยน
เอาละไม่เป็นไรลืมเรื่องที่เคยคุยกันก่อนหน้านี้ไปได้เลยโอเคไหม
อ้าว
Good ending เฮ้ย <laughs> จบแล้วเหรอ
ฮะ
แค่นี้เลย อ่ะโอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Gas Station Experience นะครับ <laughs> เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับเกมสยองขวัญเนี่ยเหมาทั้งอาทิตย์เลยนะครับหลังจากนี้ก็ต้องพักไว้ก่อนแล้วล่ะเพราะว่าลำบากคอมากเลยไหนๆก็ไหนๆเราก็ต้องขออนุญาต Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้โชคดีร่ำรวยเงินทองแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย